เมื่อพี่อยาก ฝันร้าย อยาก หลอน อยาก เจอ อยากเจอกุ๊กกูอะทุกคนรู้จักเปล่าอะไอที่มันชอบโผล่มาตอนกลางคืนนะนะ แล้วจะหลอนไหม ไปดู โอเค ตอนนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มสร้างความหลอนที่จะมีกุ๊กกูโผล่มานะทุกคน เวลาที่เราฝันร้าย เวลาที่เราฝันดีนะ บางทีมันก็เจอแต่เรื่องดีๆนอนได้ยาวๆใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามีฝันร้ายขึ้นมาเมื่อไหร่อะนะ มันจะทำให้เราตื่นขึ้นมาทุกทีเลยนะคะ และในครั้งนี้เราจะมาสร้างฝันร้ายนั้นกัน โดยฝันร้ายนั้นนะทุกคน เราจะให้มีกุ๊กกูโผล่เข้ามาในฝันค่ะ และอันดับแรกนะคะ เราก็ได้เลือกบ้านเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะคะ พี่ก็จะตรงมาที่ห้องนอนเลย เพราะว่าฉากความฝันนะเราจะต้องมีเตียงถูกไหม ใช่ค่ะ จริงๆจะนอนเสื่อก็ได้นะคะ ใช่ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคน เวลาที่จะทำให้รู้ว่ามันไม่ใช่ตอนเช้า นั่นก็คือ ใช่แล้วค่ะ อะไรก็แล้วแต่ที่มันจะบอกเวลาได้ เราก็จะมาตรงเครื่องมือตรงนี้นะคะทุกคน จะใช้เป็นแผ่นป้ายสีดำนะคะ เป็นกระดานแปะเอาไว้แบบนี้เลยนะคะ นี่ เราก็เลือกเล็งดีๆนะทุกคนนะ บางทีมันก็เออไม่ตรงตรงที่เราอยากจะให้ติดนะ <laughs> โอ๊ย ติดไปเถอะ โอเค เดี๋ยวก่อน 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 มันต้องหาเวลาเล็งนิดนึง อันนี้คือแบบการถ่ายทำแบบเรียวๆเลยนะทุกคน พี่ไม่เคยเปิดเผยความลับอันนี้เลยนะเว้ย ทุกคนที่เข้ามาดูในครั้งเนี้ย ทุกคนคือแบบ ผู้ที่ได้เห็นขั้นตอนการผลิตที่แบบว่าแท้ทรูมากๆ แล้วสามารถเอาไปทำตามได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เราก็จะแปะ โอเค แปะได้แล้ว มันต้องยืนให้กึ่งกลางแบบนี้นะทุกคนนะ จากนั้นนะคะ เราก็จะพิมพ์เวลาบอกไปค่ะ อืม เวลาที่ทุกคนเข้าใจว่าผีจะออกอ่ะ มันออกตอนไหน น่าจะประมาณเที่ยงคืนไหมอ่ะ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น เอ๊ะ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เออ ช่างมันเถอะทุกคน เอาเป็นว่ามันเป็นเวลาเที่ยงคืน พี่คะ มัน ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น ไม่ใช่เหรอ อ่ะ แล้วเราก็นอนค่ะ <laughs> เออ มันจะเปลี่ยนเป็น เอ เอ็ม พี เอ็ม ก็ได้นะทุกคนนะ แต่ทุกคนน่าจะเข้าใจไหมว่ามันเที่ยงคืน เออ เอา เอาเป็นว่าเอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะ โอเค แล้วจากนั้นนะคะ เราก็มาทำฉากความฝันของเรานะคะทุกคน เอาเป็นว่านอนตอนเที่ยงเนี่ยแหละค่ะ นอนตอนเที่ยงนะคะ นอนตอนเที่ยง เที่ยงคืน เที่ยงวัน นอนไปเถอะนะทุกคนนะ แล้วจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเลือกหน้าตาตอนหลับค่ะทุกคน ซึ่งการหลับนะคะ ตอนเวลาเที่ยงคืนใช่ไหมคะ อืม มันก็จะต้องเป็นหน้าที่แบบหลับอะนะทุกคน การหลับเนี่ยนะ มันรู้สึกว่าจะ ต้องทำให้มันแบบสวยงามนะทุกคนนะ เราหลับเราก็ต้องหลับแบบสวยๆนิดนึง พอสักแป๊บนึงเราก็ทำฉากตื่นขึ้นมานะคะ แล้วก็เดินทำท่าเดินไปตามที่ต่างๆนะคะ เห็นไหมว่าตอนนี้มันเป็นเวลาเที่ยงวันเลย มันคือแบบ ยังไม่มืดนะทุกคน แล้วก็ประหนึ่งว่าตอนนี้เราอยู่ในความฝันแล้วนะ เราก็เดินมานะคะ ข้างล่างตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะเอาจุดเช็คอินให้น้องผีของเรานะคะ น้องกุ๊กกูเนี่ยมายืนตรงนี้นะคะ ซึ่งก็ใช้ผู้เล่นอีกหนึ่งคนนั่นเองค่ะ อ่ะโอเค กุ๊กกูเดี๋ยวเธอมายืนตรงนี้นะ การแต่งเป็นกุ๊กกูนะทุกคนมันก็มีหลายแบบมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็เลือกการแต่งกายเป็นกุ๊กกูได้ตามที่ชอบเลยนะคะ อ่ะเราก็จะยืนมองมุมนี้เลยนะคะ โดยใช้มุมกล้องเอาในการถ่ายทำแบบนี้เลย นี่ปิดไฟแล้วก็หลอนอยู่นะ <laughs> ขนาดไม่แต่งเป็นกุ๊กกูก็หลอนนะ เหมือนใครมาไม่มายืนตรงนี้ <laughs> ตอนกลางคืนอย่างเงี้ยเออมันก็หลอนใช้ได้เลยทุกคน เอาล่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะเห็นกุ๊กกูแล้ว ทีนี้เราให้เวลากุ๊กกูนะคะ เปลี่ยนชุดนิดนึงนะคะ ทุกคน เคล็ดลับนะคะ ทุกคน กุ๊กกูเนี่ยเราจะต้องแต่งให้มันหลอนนิดนึงนะ ตอนนี้เขาแต่งเสร็จหรือยังอะแป๊บนึง เอ๊ะเขาจะรอดหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องไปดูเขาหรือเปล่าเนี่ย แป๊บนึงค่ะ แป๊บนึง โอเค โอเค กุ๊กกูมันก็เป็นสัญลักษณ์ที่จะมีได้ก็คือเป็นผีตาโบใช่ไหมทุกคน หรือว่าจะเป็นแบบผมปิดหน้าปิดตาอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เอ๊ะนานไปแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเราขอลงไปดูหน่อยละกันว่าเป็นไงบ้างนะ อ่า แบบนี้มันน่ากลัวไหมนะ เอ๊ะหรือจะแบบนี้ดีอะอู้หรือจะแบบนู้นนี่นะ อ่ะเดี๋ยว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 ลงไปช่วยแป๊บนึง อ่า นี่นะทุกคนนะ โอ้โห โคตรหลอน เฮ้ยนี่มันน่ากลัวนี่น่าจะทำเป็นผีคุณยายอะกุ๊กูคุณยายน่าจะได้อะ อ่าแบบนี้ละค่ะ เฮ้ยมันมันเริ่มจะฝันร้ายจริงแล้วนะเนี่ยมันหลอนเกินไม่เอา เอาแบบหน้าธรรมดาแบบเป็นตาบวมๆปูดๆอะไรแบบนี้ได้ไหมอะ หนูว่าแบบนี้มันดีนะคะพี่ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะ <laughs> เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่โอเคตอนนี้กุ๊กูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ได้กุ๊กูมาแล้ว นี่เราก็จะทำเป็นฉากให้กุ๊กูค่อยๆกระเถิบขึ้นมาหาเรานะทุกคนนะโอเคค่ะพอไหม เออเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาอีกอันนึงนะเราก็จะทำหน้าตาตกใจก่อนเออเราต้องเปลี่ยนฉากเปลี่ยนฉาก ความยากก็คือมันไม่ใช่ เอ ไอ ไงทุกคนมันจะแบบเฮ้ยทำหน้าตกใจเลยไม่ได้มันต้องมีการปรับเปลี่ยนนะทุกคนนะ <laughs> โดยใช้ระบบมือของเรานี่เองนะคะโอเคผีก็ค่อยๆค่อยๆกระเถิบมาเลยค่อยๆกระเถิบมาเออแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละแล้วจากนั้นนะคะทุกคนผีก็จะขึ้นมาข้างบนแบบนี้เลยเออ เออขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกเลยเออเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละถูกแล้วแล้วเดี๋ยวมาจ้องหน้าเลยนะจ้องหน้าแบบตาแบบปะเลยปะเลยปะเลยแบบนี้แหละค่ะเออแบบนั้นแหละขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยโอเคนั่นแหละใช้ได้ใช้ได้แล้วจากนั้นนะคะเราก็จะกลับไปนอนที่เดิมค่ะ แล้วเราก็จะตื่นขึ้นมา นอนยังคะเออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกันนะโอเค การที่อยู่บ้านเดียวกันนะทุกคนวันนี้เจ้าบ้านก็คือน้องกุ๊กกูของเรานะคะแต่ว่าอันนี้พี่ไม่ใช่เจ้าบ้านมันก็เลยนอนไม่ได้เว้ยแล้วเวลาที่เราเป็นเจ้าบ้านมันจะมีคำว่า sleep ขึ้นมาถูกปะมันจะทำให้การถ่ายของเราคือแบบโอ้ยากเพราะมันติดตัวอักษรพี่ก็เลยต้องเป็นเพื่อนบ้านแล้วก็บางทีก็ต้องออกจากความเป็นเพื่อนบ้านคือไม่ใช่เจ้าของบ้านเพื่อให้ไอตัว sleep ข้างๆอ่ะทุกคนตัวหนังสือมันหายไปนะอันนี้เป็นเคล็ดลับอีกอันนึงเลยนะทุกคนนะหรือใครมีวิธีที่มันดีกว่านี้นะคะก็มาเม้นบอกพี่ได้นะทุกคนเอาล่ะจากนั้นนะคะเราก็จะตื่นขึ้นมา เป็นเวลาตีหนึ่งนะคะทุกคนอ่ะอันนี้เวลาไทยแล้วถูกต้องแล้วก็จะมาดูนะคะว่ากุ๊กกูมันยังอยู่ไหมกุ๊กกูอยู่ไหมอ๋อตอนนี้กุ๊กกูก็หายไปแล้วนะคะคนที่เขามาดูเขาก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยมันหายไปแล้วว่ะทุกคนมันหายไปแล้วผีหายโอเคทุกคนเราก็จะ ทำการ ดีใจนะคะสีหน้าเรามันก็จะต้องเปลี่ยนไปทุกคนมันจะต้องแบบว่ายิ้มแย้มแจ่มใสเพราะตอนนี้บ้านเรามันไม่มีกุ๊กกูอีกต่อไปแล้วอ่ายิ้มแย้มแจ่มใสนะ แล้วทุกคนเคยเป็นไหมคะเวลาตอนกลางคืนอ่ะเวลาที่เราตื่นมาแล้วมันจะเริ่มรู้สึกแบบว่าอุ๊ย หิวจัง อยากดื่มน้ำ หรืออะไรก็ได้ที่มันแบบอืมคอแห้งคอแห้งนะคะทุกคนเพราะมันฝันร้ายใช่ปะล่ะเราก็เลยจะไปหาอะไรกินที่ตู้เย็นกันค่ะทุกคนจากนั้นนะคะเราก็ทำการเปิดตู้เย็นแบบนี้เลยทุกคนเปิดเลยระหว่างเปิดตู้เย็นทุกคนสามารถหาเสียงเอฟเฟกต์ใส่ได้นะและทีนี้ค่ะฉากเนี้ยมันจะหลอนมากๆเลย พี่ต้องการให้กุ๊กกูโผล่หน้าออกมาจากตู้เย็น แต่พี่ทำไม่ได้เว้ย <laughs> พี่ก็เลยเปลี่ยนให้กุ๊กกูไปยืนบนตู้เย็นแทนเออแบบนี้เลยแล้วพี่ก็จะใช้การเปิดปิดไฟแบบนี้ค่ะว้าวโคตรหลอนทุกคน ขนลุกเลยนะเนี่ยโอเคต่อไปเป็นเวลาตีสามทุกคน ฉากเมื่อกี้คือความฝันนะเราก็ตื่นขึ้นมาใหม่นะทุกคนนะ <laughs> โอเคตื่นขึ้นมาใหม่ตื่นขึ้นมาใหม่แล้วก็ต้องกลับมาที่เตียงถ้าเกิดว่าใครแบบ professional แล้วทุกคนอาจจะแบบว่าถ่ายฉากตื่นฉากนอนฉากตื่นฉากนอนทุกอย่างให้มันเสร็จแล้วก็ค่อยมาตัดทีเดียวก็ได้นะแต่คือพี่เป็นคนแบบอืมพี่เป็นดอลลี่อะนะความจำพี่มันค่อนข้างจะสั้นนะนะทุกคนพี่ก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ก็ตัดไปแล้วก็ดำเนินเรื่องไปเลยละกันนะทุกคนนะแล้วจากนั้นนะคะฉากสุดท้ายที่ไม่ท้ายสุดค่ะเราจะเอาผีมาใส่ตรงนี้เว้ยนี่มาแบบนี้เลยนะคะตามความเชื่อของคนไทยแยมต้องอยากได้ร่างเจทุกคน แยมอยากได้ร่างเจเอาร่างเจมาให้แยมอ่ะมันก็ต้องเป็นแบบนั้นใช่ปะพี่ก็เลยคิดว่า <laughs> ผีที่แท้ทรูกุ๊กกูที่แท้จริงจะต้องมาสิงร่างของผู้เล่นค่ะ และนี่ก็คือการนั่งอยู่บนเตียง ซึ่งเราก็ทำท่าแบบนอนหลับอยู่เลยนะทุกคนนะ แล้วจากนั้นเราก็จะให้ วิญญาณร้าย มาสิง ในร่างของเรา ทุกคนงงไหมคะว่ามันจะสิงยังไง วิธีการนั้นก็คือ เราจะต้องให้ผีนอนค่ะ ฮะ นอนเหรอคะ ใช่ เมื่อกี้เรานั่งใช่ไหม เราต้องให้ผีนะคะ ค่อยๆนอน เอ้า จม นี่แหละค่ะ ความยากของ การนอนบนที่นอนที่ไม่อยากได้ท่านอนทุกคน มันจะจมเข้าไปในเตียงเว้ย ซึ่งต้องใจเย็นนิดนึง โอเค ค่อยๆขยับนะคะ อันนี้เป็นอันที่ยากที่สุดแล้วพี่ว่า ที่จะทำให้มันตรงกัน โอเค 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 กระทิบ กระทิบไป เรียบร้อย และฉากสุดท้ายคือหลับตาแล้วลืมตาขึ้นมาเหมือนว่าโดนสิงแล้วค่ะทุกคน ป๊าบ เป็นไง สุดยอด ไปดูคลิปเต็มกันเลยค่ะ ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะ ไปดูกันเลย
Seven, six, five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.